Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้กลับมาเป็นหนังสือเล่มนี้บ้างนะครับคำตอบของความสุขของคุณนิ้วกลม ซึ่งผมก็จะหยิบบางบทมา ชวนคุยนะครับ ก็สลับกับ book review บ้างนะครับ วันนี้บทที่อยากจะหยิบมาชวนคุย คือบทที่คุณนิ้วกลมเขียนไว้ว่าคำตอบของจุดลงตัวนะผมชอบชื่อคำว่าจุดลงตัวนะจุดลงตัวคือมันอาจจะไม่ได้เป็นจุดที่ดีที่สุดที่มากที่สุดที่น้อยที่สุดนะแต่เป็นจุดที่มันเหมาะสมที่สุดนะเหมาะสมที่สุดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยถ้าผมขออนุญาตแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันคือ optimum point มันอาจจะไม่ได้เป็น maximum หรือ minimum แปลว่าไม่ต้องดีสุดก็ได้ ไม่ต้องแย่สุดนะหรือไม่ต้องน้อยสุดก็ได้ แต่มันเป็นจุดที่แบบกำลังดีอะ เริ่มต้นเลยครับ คุณนิ้วกลมเขียนไว้บอกว่าบางวันเกิดการเปลี่ยนแปลงกับใครบางคนฉับพลันทันที จริงๆมันจะมีอีเวนต์มันจะมีเรื่องราวบางอย่าง ที่บางครั้งก็คาดเดาได้ บางครั้งคาดเดาไม่ได้นะ แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยนะครับ ผมคิดถึงเรื่อง เอาแบบเบาๆก่อนก็แล้วกันนะ จริงๆก็ไม่เบาหรอกแต่ว่าคุณจะเห็นอย่างเช่นวันที่หัวหน้าเรียกไปแล้วบอกว่าคุณโดน lay off ผมว่าเนี่ยคือพลิกชีวิตเลยนะคำว่าพลิกชีวิตไม่ได้แปลว่าดีหรือไม่ดีนะครับ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันที ซึ่งเราก็ไม่คาดคิดมาก่อน ผมว่าช่วงโควิด -19 หลายคนก็คงเจอแบบนั้นนะครับ อย่างผมถือว่าโชคดีนะ ผมยังมีอาชีพอยู่ แต่ว่าก็วันหนึ่งที่อยู่ดีๆ ก็ไปสอนหนังสือที่มหาลัยไม่ได้ แล้วเราต้องวิ่งหาวิธีการสอนออนไลน์กันจ้าละวัน อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแต่ว่าโอเคของผมอาจจะยังไม่ได้เข้าข่ายถึงขนาดเปลี่ยนชีวิตฉับพลันทันทีนะครับ หรือแฟนบอกเลิกเงี้ย คืออยู่ดีๆ มันอาจจะทะเลาะกันมาก่อนหน้านั้นแล้วก็ได้นะ แต่ว่าก็มาวันหนึ่งก็ไปด้วยกันไม่ได้ก็ต่างคนต่างไปนะครับ มันก็จะมีวันแบบนี้แหละ ถัดไปนะครับ ลองปล่อยมือแล้วให้ทุกสิ่งดำเนินไปเองบ้างอาจเจอจุดลงตัว คือบางทีเราอาจจะไปมองหานะว่าจุดลงตัวอยู่ตรงไหน จุดที่เราดีที่สุดอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยบางทีมันหาไม่เจอนะ วิธีการของคุณนิ้วกลมมันนึงก็คือปล่อยมือครับ ลองดูครับว่าวันหนึ่ง ชีวิตเนาะก็อาจจะพาเราไปถึงจุดลงตัว คือพูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าให้ปล่อยไปตามชะตากรรมอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลย แต่ว่าบางครั้งบางหนนะผมคิดว่า มันกำหนดยากเหมือนกันนะ ผมอ่านหนังสืออีกเล่มหนึ่ง นะครับเดี๋ยวอ่านจบแล้วจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่ว่าเขาก็พูดถึงคล้ายๆแบบนี้เขาบอกว่า มันบางทีเหตุการณ์มันนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่มันพาเรามาถึงจุดจุดหนึ่งที่ มันไม่น่าเชื่อนะซึ่งจุดนั้นเนี่ยอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้นะครับ ก็ชีวิตมันไม่ predictable หรอกมันไม่ได้เซตได้ 100% หรอกครับผมไม่รู้หรอกครับว่าผมจะมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ยิ่งมาเป็นนักเขียนและยิ่งมาเป็น podcaster นี่คือแบบไกลจากความคิดผมมากนะตอนเด็กๆเนี่ยแทบจะแบบนึกภาพตัวเองไม่ออกนะที่จะต้องมานั่งพูดทุกวันวันละ30นาทีแล้วก็มีคนฟังอยู่จำนวนไม่น้อยเนี่ยก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันแต่ว่า นี่แหละมันคือจุดลงตัวผมนะก็คือการปล่อยมือบ้างนะ ถัดไปครับชีวิตคือการเลี้ยงสมดุลและทรงตัวให้ได้ท่ามกลางทางเลือกและอารมณ์ มีใครเคยกล่าวไม่รู้นะว่าเราต้อง keep moving ถ้าเขาว่า keep moving คือไปข้างหน้าเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเราไม่ไป เราจะล้ม เขาเปรียบเทียบได้ดีนะว่า balance หรือความสมดุลเนี่ยมันเกิดจากการที่เราไปข้างหน้าเช่นนึกถึงจักรยาน ถ้าเราไม่ถีบ เรานั่งบนจักรยานเฉยจักรยานล้มนะครับ ความสมดุลมันเกิดจากการที่เราถีบไปเรื่อยๆนะครับถีบไปข้างหน้าเรื่อยๆประเด็นก็คือว่าเราก็ต้องทรงตัวไปอะนะบางทีมันก็มีทางเลือกหลายทางเลือกให้เรามาเลือกนะให้เราตัดสินใจบางทีก็มีอารมณ์หลายอารมณ์ที่เข้ามากระทบเรา เข้ามา เจออะไรหลายๆอย่างนะ เหมือนเรือเหมือนกันนะมันก็มีคลื่นนะคลื่นลูกเล็กลูกใหญ่แต่ว่าเราก็มีหน้าที่ในการประคองเรือนั้นไปเรื่อยๆนะครับ อีกอันครับหยุดเท้าในจุดที่เราพอใจ คือบางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไขว่คว้าตลอดเวลานะ ถ้ามาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยที่คุณรู้สึกว่าชีวิตมันดีแล้วอะพอใจแล้วเนี่ยหยุดบ้างก็ได้นะครับ อาจจะขัดกับเมื่อกี้บอกอาจารย์บอกให้เมื่อกี้บอกว่าต้องไปต่อข้างหน้าเรื่อยๆให้มันสมดุลเนี่ย มันคือชีวิตมันมีหลายมุมผมมองแบบนี้คือไม่ได้แปลว่าหยุดแล้วก็ต้องหยุดตลอดชีวิต บางทีบางจุดคุณหยุดก่อนนะครับ enjoy หรือว่ามีความสุขกับจุดนั้น เมื่อจุดนั้นคุณรู้สึกว่าพอแล้วมันเหมือนเวลาเราไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าไปอะไรเฮ้ยวิวสวยว่าหยุดถ่ายรูปกันหน่อยพักกันก่อนแบบนั้นน่ะผมว่านะแล้วเราก็เป็นจุดที่เราพอใจเราจะหยุดนานหน่อยก็ได้ นะครับ ก่อนที่จะ ถ้าเราไม่พอใจก็ตัดสินใจเดินต่อ นะครับถ้าเราพอใจต่อก็อยู่ต่อได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ถัดไปนะครับเราจะเป็นสุขเมื่ออยู่ในตำแหน่งที่เหมาะไม่สูงไปไม่ต่ำไปอันนี้จริง ผมถึงบอกว่าถ้าสูงไปเราเครียด ครับคุณไปอยู่ในสังคมเอาพูดถึงในเรื่องของอะไรดีล่ะฐานะก็ได้อะ คุณไปอยู่แบบคุณอาจจะไม่ได้มีเงินเยอะมากมายแต่คุณไปอยู่ท่ามกลางสังคมเศรษฐีเนี่ยเศรษฐีไม่ได้ผิดนะครับแต่ว่าคุณเนี่ยจะเครียดเอง เขากินอะไรก็แพงๆกันทั้งนั้นคุณก็ไม่มีตังค์ไปกินกับเขาเนี่ยก็จะลำบาก ถ้าต่ำไปคุณก็จะไม่ใช่อีกอ่ะ คือไม่ได้บอกว่าคนจนไม่ดีเหมือนกันคนละเรื่องความดีความไม่ดีนะแต่คุณเข้ากับเขาอาจจะลำบากคุณอยากจะไปกินร้านอาหารที่ดีหน่อยเขาก็ไม่มีตังค์ไปกินกับคุณเนี่ยคุณก็จะแบบ ก็จะอึดอัดหน่อยนะครับผมว่าเดี๋ยวเราหาจุดที่มันเหมาะสมครับจุดที่มันเหมาะกับเราเน้นอีกทีไม่ได้บอกห้ามคบคนรวยหรือห้ามคบคนจนนะมันคนละเรื่องกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องหาจุดที่เหมาะสม ถ้าเกิดคุณมีเพื่อนแล้วมีทั้งเพื่อนทั้งรวยทั้งจน แล้วคุณ hang out กันได้ดี แล้วคุณมีมิตรภาพอันดีอันนั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีสำหรับเราเช่นเดียวกันนะครับ เป็นจุดที่เหมาะสำหรับเราเช่นเดียวกัน อีกอันครับชีวิตไม่ได้ขีดเป็นเส้นตรงครับ จงยืดหยุ่นกับความไม่แน่นอน ชีวิตไม่ง่ายอย่างที่ผมบอก มันไม่ใช่ 1 2 3 4 5 จบนะ มันไม่ predictable predictable แปลว่ามันทำนายไม่ได้ชัดเจนแบบนั้นหรอก บางทีอ่ะมันแบบเราทำมาดีๆ แล้วมันก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แบบแล้วพังอย่างเงี้ยก็ยืดหยุ่นของความไม่แน่นอนครับ ก็ต้องบอกเออก็โลกก็เป็นแบบนี้แหละ ในทางกลับกันนะบางทีเราดูเหมือนว่ามันจะพังๆแต่ว่าเอ้ยมันกลับมาดีเฉยเลยอะไรเงี้ยก็โลกมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ ถัดไปครับลดความอยากได้เป็นความสุขอย่างหนึ่ง คือความสุขมีคนเคยเขียนไว้เป็นสมการระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอ๋อสิ่งที่คุณ expect สิ่งที่คุณคาดหวังลบด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง ถ้าเกิดเราคาดหวังมากกว่าความเป็นจริง เราก็ทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขก็คือลดความคาดหวัง ลดความอยากได้ลงบ้าง ไม่ต้องเหลือศูนย์นะครับ มนุษย์เราก็ต้องมีความอยากได้อยู่ จริง ๆ ความอยากได้มันก็ผลักดันให้มนุษย์เราเดินไปข้างหน้านะ แต่ถ้าเราอยากได้ไว้มากจริงๆเนี่ยคุณจะมีความทุกข์เยอะกว่าความสุข ถัดไปนะครับทำเรื่องหนึ่งได้ดีย่อมอีกเรื่องย่อมลดคุณภาพเป็นธรรมดา คือเราต้องโฟกัสนั่นเองเนาะเราไม่สามารถทำดีได้ทุกเรื่องทุกอย่างฮะผมทำงานได้ดี ผมอาจจะมีเวลาให้ครอบครัวน้อย ผมใช้เวลากับครอบครัว 24 ชั่วโมง ผมก็ไม่มีเวลาทำงาน มันก็ต้อง trade off ก็ไม่จำเป็นต้องไปเลือกอันใดอันหนึ่งซะ100%หรอกครับ ก็ balance balance ก็ไม่ได้แปลว่า 50-50 ด้วยนะครับ จังหวะบางจังหวะครอบครัวต้องมาก่อน จังหวะบางจังหวะอาจจะต้องเน้นที่งานหน่อยนะครับ อันนี้ครับ 7 เต็ม 10 ก็ฉลองได้แล้ว จริงๆ ไม่จำเป็นต้อง perfect เพราะอะไรผมให้เหตุผลนั้นของผมเองด้วยนะครับ perfect มันยากครับ ถ้าคุณตั้งไว้ต้อง 10 เต็ม 10 คุณหนึ่งต้องมีความสุข คุณจะมีความทุกข์เยอะเยอะกว่าความสุขเยอะเลยนะครับ 10 มันยากครับ แล้วอันที่2เนี่ยบางทีมันไม่คุ้มครับ คุณทำงานเนี่ยคุณต้องการทุกอย่าง 10 เต็ม 10 นะ คุณจะเอาสุขภาพไปแลกครับ คุณเอาความสัมพันธ์ของครอบครัวไปแลกครับ คุณทำสัก 7 สัก 8 อาจจะพอก็ได้นะครับ แล้วที่เหลือคุณมีสุขภาพที่ดี คุณมีความสุขกับครอบครัวกับคนที่คุณรัก คุณอาจจะได้ 8 เต็ม 10 ครับ คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนทำงานที่เก่งที่สุดในโลกครับ ก็ผมว่าต้องลองดูนะครับ คือบางทีเราอาจจะอ่านหนังสือแบบโอ้โหคนนั้นก็ทำงาน 18 ชั่วโมงต่อวันอะไรเงี้ย ก็ใช่ไงเขาไง แต่ว่าจังหวะนั้นมันไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสำหรับคนที่ต้องการเน้นเรื่องงานอย่างเดียวอาจจะคุ้มก็ได้นะ แต่ว่าส่วนตัวผมไม่เอานะครับ ผมคิดว่าไม่คุ้ม ถัดไปนะครับ ชีวิตไม่ต้องเป๊ะตามตาราง แกว่งได้แต่ไม่แกว่งออกไปไกล คือ อ่านหนังสือนะหรือว่าเทรนด์ก็จะบอกว่าเราต้องมีวินัย เราต้อง 1 2 3 4 ดีนะครับมีวินัยเนี่ยดีครับแต่ถ้าเป๊ะตามตารางมากก็เครียด ปล่อยบ้างบางเรื่องครับเดี๋ยวนี้ผมก็ปล่อยเยอะนะเอาตรงๆนะ <laughs> ผมก็ไม่ได้แบบ super productive วินัยดีเยี่ยมอะไรเงี้ยคือบางเรื่องผมก็แบบมันเอาง่ายๆนะแต่ก่อนเนี่ยผมจะไม่กินเลยนะน้ำอัดลมหรือว่าขนมขบเคี้ยวอะไรไม่กินคือศูนย์เลยนะศูนย์เลยซึ่งก็ดีต่อสุขภาพผมนะแต่บางจังหวะมันก็เครียดนะบางจังหวะมันก็เหนื่อยก็อันนิดนึง <laughs> แต่ บอกไว้ก่อนว่าไม่ได้กินทุกวันอะไรเงี้ยไม่ใช่ก็นานๆทีนะครับ ชีวิต ดำเนินชีวิตไปตามจุดลงตัวของตัวเองแม้ไม่ตรงกับค่านิยมหลักโอ้โหอันนี้ทำใจยากอันนี้สารภาพว่าทำใจยากคือจริงๆแต่ละคนเนี่ยมีจุดลงตัวอยู่ แต่บางทีมันก็อาจจะขัดกับความเชื่อของคนส่วนใหญ่ สมมุตินะ ยกตัวอย่างคนส่วนใหญ่เขาเชื่อว่า ทุกคนจะต้องมีวินัย ทุกคนจะต้องทำอะไรสม่ำเสมอ บางทีมันอาจจะไม่ใช่จุดลงตัวของเราก็ได้นะเราไม่ได้เป็นคนมีวินัยทำอะไรสม่ำเสมอขนาดนั้นนะ บางทีเราก็อาจจะหย่อนลงมาบ้างก็ได้มันอาจจะมีคนบอกเอ้ยแกทำไมไม่มีวินัยวะทำไมแกไม่ขยันวะ ก็มันไม่ใช่เราไงเพราะฉะนั้นก็หาจุดลงตัวแต่ว่าก็อย่าละเลยไปจนเกินไปอ่ะถ้าละเลยจนเกินไปเราก็จะขี้เกียจมากเกินไปมันก็ไม่ส่งผลดีกับชีวิตเรานะครับ ถัดไปนะครับวางเรื่องหม่นหมองได้เร็วก็เจอเรื่องดีได้เร็ว อันนี้จริง เรื่องหม่นหมองมันมาให้เราได้คิดตลอดทำงานแล้วโดนหัวหน้าด่าก็หม่นหมองวันนี้ทะเลาะกับแฟนก็หม่นหมอง มีหลายๆเรื่องที่มันวิ่งเข้ามา แต่ถ้าวางไว้ได้เร็วนะ ผ่านไปแล้วไงเป็นบทเรียนเราแล้ว เราก็จะเจอเรื่องดีๆคือชีวิตมันจะสลับไปสลับมานี่แหละครับ พอมันเป็น good day bad day อ่ะ bad day ก็เป็นวันที่มันแย่วางมันไปเดี๋ยวก็จะเจอ good day คือวันที่ดีถ้าเราไม่วางเราก็จะติดอยู่กับ bad day นั่นแหละทั้งๆที่วันนั้นน่าจะเป็นวันที่ดีคุณก็กลายเป็นวันที่แย่อีกวันหนึ่งเพราะว่าใจมันไปอยู่ในอดีตไงโอ้ยเมื่อวานไม่น่าเลยอะไรเงี้ยมันก็จะละเลยวันนี้ไปนะครับ อีกเรื่องนะครับทบทวนตัวเองบ่อยๆแล้วจะรู้ความต้องการในตอนนี้จากข้างในใจอันนี้ผมอยากเชียร์นะครับว่าเราลองนั่งเงียบๆบ้าง อยู่กับตัวเองบ้างส่วนตัวผมโชคดีนะ moment เงียบๆผมมีอยู่3 moment หลักๆในวันนะ วันทำงานทั่วไปเนี่ย คือ moment แรกคือตอนตื่นนอนผมนั่งสมาธิ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับก็จะเป็น moment ที่ไม่ค่อยมีใครมารบกวนห้องนอนผมก็มีแต่ภรรยาแล้วปกติภรรยาก็จะตื่นก่อนผมนิดนึงก็จะอาบน้ำอยู่อะไรเงี้ยผมก็จะใช้เวลาของผมเงียบๆ moment เงียบที่2คือ moment เนี้ยตอนที่ผมอัดพอดแคสต์เนี่ยผมจะอยู่คนเดียวอยู่แล้ว ถ้าภรรยากับลูกก็จะอยู่ข้างล่างนะผมก็จะมีห้องอัดพอดแคสต์อยู่ชั้น2แล้วก็นั่งอัดจังหวะอัดเนี่ยจริงๆมันเหมือนการพูดนะครับแต่ว่ามันได้คิดนะมันได้อยู่กับตัวเองระดับหนึ่ง แล้วก็ moment ที่ 3 คือ moment ก่อนนอน moment ก่อนนอนผมจะอ่านหนังสือ ผมจะขึ้นไปก่อนนอนก็แล้วแต่บางวันก็ขึ้นก่อนภรรยาบางวันก็ขึ้นหลังภรรยาแต่ว่าบางทีภรรยาหลับแล้วเนี่ยผมจะมีไฟอ่านหนังสืออยู่นะผมจะเปิดอ่าน ผมจะอ่านเรื่อยๆครับอาจารย์อ่านนานแค่ไหนอ่านจนง่วงครับ แล้วตอนนี้มันเป็น routine ผมคือถ้าผมไม่อ่านผมไม่ง่วงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่กับตัวเองแล้วบางทีหยุดมันอ่านแล้วก็ได้หยุดคิดนะ เราเป็นแบบนี้หรือเปล่าเอ้ยมันเป็นยังไง แล้วมันก็เกิดไอเดียดีๆเกิดขึ้นหลายๆครั้งจากจังหวะพวกนี้นะครับลองดูนะครับหาเวลาแบบนี้ดูนะครับอีกอันนึงจริงก็มีนะจะพูดถึงไปขับรถก็มีนะแต่เพิ่นขับรถเนี่ยผมชอบฟังพอดแคสต์นะครับก็อาจจะไม่ได้อยู่กับตัวเอง 100% หรอกนะ ถัดไปนะครับสมดุลของการพูดและฟังนำมาซึ่งปัญญา คือจริงๆผมว่าพูดและฟังเนี่ยเป็นเรื่องทักษะสำคัญกับมนุษย์เลยนะครับ เราต้องอย่าพูดเยอะไป แล้วก็อย่าฟังเยอะไปคือต้อง มีจังหวะพูดจังหวะฟังนะแล้วมันก็จะทำให้เรา ได้ปัญญาโดยเฉพาะเราพูดเราถามแล้วเราก็ฟังคำตอบแล้วเราก็เรียนรู้เนี่ยผมว่าช่วยได้เยอะ อันนี้นะครับถัดไปโลกจะพาเราไปอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะกับเรา จะเรียกว่ากฎแรงดึงดูดก็ได้นะผมว่าอะไรที่เหมาะกับเราเนี่ยตัวเราจะขับเคลื่อนไปทางนั้นนะ มันจะวิ่งไปทางนั้นเอง วันก่อนผมคุยกับใครไม่รู้อะน่าจะกับนักศึกษาแหละ จำไม่ได้ละแต่ผมก็พูดถึงชีวิตผมเหมือนกันว่าจริงๆผมก็ไม่รู้เลยนะว่าผมจะมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอะแต่ว่ามันเหมือนแรงดึงดูดบางอย่างอะ ที่ผมชอบเรียนรู้ผมชอบอ่านหนังสือผมชอบเขียนผมชอบวิจัยอะไรแบบนี้ แล้วมันก็พาผมมาถึงจุดที่แบบ ให้มาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอะ ผมว่าคล้ายๆข้อนี้ที่จะพูดนะคือโลกจะพาเราไปอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะกับเราแล้วตอนนี้ผมเจอพื้นที่นี้แล้วคราวนี้ ใครยังไม่เจอก็อย่าเพิ่งท้อใจฮะ เดี๋ยวจะพาไปเองครับเดี๋ยวมันจะถึงจุดที่คุณเจอเองนะครับ ถ้าคิดแบบนี้ใจเราก็จะชื้นนะใจชื้นคือมันจะแบบใจมันจะแบบมีความหวังอะ ลองดูนะครับ ใครอายุ 60 70 บอกมันจบแล้วเรื่องงานก็พื้นที่นี้ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นพื้นที่ทำงานนะครับพื้นที่อื่นๆอยู่ก็เยอะแยะนะครับ อีกเรื่องนะครับเหตุปัจจัยมากมายในชีวิตมีที่มีผล ต่อตัวเราจริงครับ คือบางคนอาจจะรู้สึกท้อใจว่าฉันพยายามมาตั้งเยอะทำไมฉันได้แค่นี้ฉันได้แค่นั้น มันไม่ใช่แค่ความพยายามอย่างเดียวไง มันมีปัจจัยภายนอกเต็มไปหมดเลย มันมีเรื่องโชคเอาตรงๆโชคก็คือเหตุบังเอิญบางอย่าง มันมีเรื่องคนอื่นๆที่เขาจะมาช่วยหรือไม่ช่วยเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เราทำดีที่สุดอะแค่นั้นพอนะครับถ้าผมจะได้บทเรียนจากเรื่องนี้ก็คือพยายามทำให้มันดีที่สุด นะครับแล้วเราจะไม่เสียดาย แน่นอนอาจจะเสียใจถ้าเกิดผลลัพธ์มันไม่เป็นอย่างที่เราคาดไอ้เรื่องเสียใจเป็นเรื่องปกติแต่เราจะไม่เสียดายนะครับ อีกข้อนะครับวิ่งช้าลงก็มีความสุขเท่าเดิมได้ถ้าเข้าใจความเปลี่ยนแปลง หนังสือเล่มนี้นะผมบอกได้เลยนะคำตอบของความสุขเนี่ย คุณนิ้วกลมไม่ได้เขียนให้เชียร์ให้ทุกคนแบบวิ่งมาราธอนทุกคนจะต้องเอาชนะอุปสรรค ทุกคนจะต้องเป็นที่หนึ่งทุกคนจะต้องไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากอะไรเงี้ยไม่เลยนะ ผมกลับมองว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่แบบดึงเรามากกว่าที่จะผลักเรา ดึงเราว่าใจเย็น พักก็ได้เหนื่อยก็เหนื่อยก็เหนื่อยก็หยุดอะไรเงี้ย ซึ่งผมชอบนะผมว่ามันอาจจะเป็นแล้วแต่ชีวิตจังหวะชีวิตของคนเนี่ย ชีวิตผมตอนนี้แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นชีวิตที่วิ่งไงเป็นชีวิตที่แบบ มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำไปเต็มไปหมดซึ่งไม่ได้แย่นะครับต้องบอกว่าไม่ได้แย่นะผมต้องเรียกว่า เอายุคหลังเนี่ยนะแต่ก่อนอาจจะแย่อาจจะใช่มันก็มีจังหวะที่ burnout แต่ว่ายุคหลังไม่ burnout นะผมทำงานเยอะก็จริงแต่ว่าผมดูแลตัวเองดีดีจนกระทั่งผมหลบการ burnout ได้แต่แน่นอนยอมรับว่าช่วงชีวิตตอนบางช่วงนะครับก่อนหน้านี้สัก10ปีได้ หรืออาจจะ 7-8 ปีเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบ peak แล้ว burnout จริงครับจริงแต่ว่า ผมหลังๆผมก็ชอบอ่านหนังสือประมาณนี้ หนังสือที่เตือนตัวเองว่า เบาๆเบาๆเครื่องหน่อยแต่คราวนี้ที่ผมเล่าให้ฟังคือมันแล้วแต่จังหวะชีวิตอะ คือถ้าเกิดจังหวะชีวิตของใครที่ฟังพอดแคสต์อยู่ตอนนี้มันเป็นจังหวะที่คุณเหนื่อยเหลือเกินคุณวิ่งเนี่ยผมว่าเหมาะมากเลย ท่านอาจจะฟังเฉยๆก็ได้หรือจะอ่านหนังสือเองก็ได้นะแต่เหมาะมากที่ท่านจะฟังอะไรแบบเนี้ยเบาๆหน่อยใจเย็นครับ แต่ถ้าเกิดช่วงชีวิตใครอยู่ระดับที่แบบฉันนอนทุกวันอยู่แล้วก็อันนี้เบาไป นะก็ควรจะไปหาหนังสือประเภทที่ว่า ลุกขึ้นมาเถอะเราทำได้ลุยไปข้างหน้าอะไรเงี้ยจังหวะชีวิตไม่เหมือนกันไงเพราะนั้นเนี่ยพอดแคสต์ผมตอนนี้มันก็อาจจะเหมาะกับบางคนอาจจะไม่ได้เหมาะบางคนก็ได้เหมาะกับคนที่เหนื่อยๆอยู่แบบ fail แบบโอ้ยแบบฉันเหนื่อยว่าฉันต้องทำอะไรเงี้ยฉันต้องมีวินัยฉันต้องproductive อะไรแบบเนี้ยก็ จะช่วยดึงนะครับว่าใจเย็นแต่ว่าอย่างที่ผมบอกแบบกำลังแบบอืดแล้วมาบอกใจเย็นก็อืดเข้าไปใหญ่ก็อาจจะไม่ได้ช่วยเนาะ ก็วันนี้ไม่ยาวมากนะครับจากหนังสือคำตอบของความสุขของคุณนิ้วกลมบทที่ชื่อว่าคำตอบของจุดลงตัวนะสลับไปสลับมาการอ่านบุ๊กรีวิวนะยังมีอ่านจบอีก2เล่ม3เล่มเดี๋ยวค่อยทยอยมารีวิวแล้วกันนะครับโอเคครับแล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.